ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เวเนโตแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในสวนผึ้งค่ะ ตอนนี้นะคะเวเนโตเขาเป็น minizoo แห่งหนึ่งค่ะ เราจะพาไปชมสัตว์กันค่ะ ในกรงนี้นะคะ มีนกฟลาเมงโกแสนน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูจะงอยปากเขาเป็นสีชมพูเลยนะคะ นกฟลาเมงโกเขามีรูปร่างที่สวยสง่ามากเลยค่ะ ดูนะคะ สวยหวานเลยนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับนกฟลาเมงโกก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปกับคุณพ่อแล้วก็คุณลูกที่มาด้วยกันค่ะ เราไม่ค่อยเจอนะคะ นกฟลาเมงโกตัวเป็นๆสวยๆแบบนี้ค่ะ นานๆเจอที ต้องขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อยค่ะ
นี่ลิงโจ้
ไหนดิ
เข้าไปทางนี้
ไปทางไหน
แม่ไม่เข้า
เข้าทางนี้เหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเข้าไปฟลามิงโกนะคะซื้ออาหารให้ฟลามิงโกได้นะคะลูกค้าเข้าไปด้านในไม่เสียงดังไม่ทำน้องตกใจนะคะ
โซนนี้นะคะเป็นจิงโจ้ขาวค่ะ
จิงโจ้แคระ
จิงโจ้แคระนะคะ เป็นจิงโจ้แคระค่ะ โซนนี้นะคะเป็นจิงโจ้แคระค่ะ ตัวสีขาวตัวเล็กๆนะคะ ถ้ากระโดดเลยไปดูกันค่ะ จิงโจ้แคระ คล้ายๆว่าเราอะไร ไอ้ ตัวอะไรนะวาลาบี
เขาเรียกว่าวาลาบี
ฮะ
ตัววาลาบี
ตัววาลาบีใช่ไหมนั่นแหละเออแม่ก็ว่าคล้ายวาลาบีไม่เคยเห็น ตัวสีดำก็มี ขอให้เข้ามาได้นี้ได้ไหม น้องวาลาบีหรือจิงโจ้แคระ น่ารักมากเลยไม่ดุด้วยนะคะ ไม่กระโดดตีเราด้วยนะคะ แต่ห้ามรบกวนน้องทำให้น้องตกใจนะคะ ต้องดูแบบเรียบร้อยค่ะ น้องวาลาบีค่ะ จิงโจ้แคระนะคะ สัตว์ต่างประเทศนะคะ น้องวาลาบีน่ารักน่ารักมีหลายตัวเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินไปต่อนะคะ เราก็เดินชมต้นไม้ที่สวยงามร่มรื่นไปค่ะ ระหว่างทางไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อจะไปชมสัตว์ต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ตัวเหมือนหนูบ้านเรานะ แต่ตัวใหญ่ใหญ่มากเลยค่ะ เป็นสัตว์ต่างประเทศนะคะ ชื่อว่าเจ้าหนูยักษ์คาบิบาร่าค่ะ เจ้าคาบิบาร่าจะนอนนิ่งๆนะคะ นอนกระดิกหูเล่นนะคะ นี่ค่ะ จะนอนนิ่งๆเลยค่ะ เราชมเจ้าคาบิบาร่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาไปชมสัตว์ตัวต่อไปเลยค่ะ นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปดูว่าจะมีสัตว์อะไรกันอีกค่ะ ระหว่างทางก็เดินชมนกชมไม้ชมวิวไปด้วยเลยค่ะ
น้องแพะค่ะ ดูเขาน้องแพะนะ เขาม้วนๆเลยค่ะ ตัวนู้นนะ เขาม้วนเลย เขาแปลก
เป็นน้องแพะพันธุ์แองโกลาค่ะ
โอ้ แพะ
น้องสวยเลยนะคะ นี่น้องมาขอกินหญ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหญ้าไปให้ม้ากับแพะค่ะ อันนี้เป็นม้าแคระนะคะ
ให้อาหารน้องม้าแคระค่ะ กินหญ้า
อ่ามีสองข้อให้ได้ทั้งสองข้อเลยนะคะ
หญ้าอะไรคะ
หญ้าขนค่ะ
หญ้าขน
ครับ ตรงนู้นอีกก็มี
ให้ น้องแพะกินหญ้าขนได้ อุ้ยตกใจ มาขอกิน
ตัวนี้
อุ้ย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 อ่ะตัวนี้นะ
น้องตาม อันนี้เขา
อันนี้อยู่คนเดียว
ตัวนี้เขาอยากได้อีก
อยู่ตัวเดียว อันนี้อยู่ตัวเดียว อันนี้เขาหิว ตัวใหญ่เขาหิว อืม ตัวใหญ่เขา ตัวใหญ่เขาหวง ตัวเล็กไม่ได้กิน เห็นไหมเขาแย่ง อันนี้บ้าง
เขาตัวใหญ่ไงเขาจะได้กินเยอะๆ
ให้น้องแพะอีก ไปค่ะ ไปดูต่อค่ะ
อืม
โอ้ตรงนี้มีมีน้ำด้วย
เนี่ยมี
อ๋อปลาคาร์ฟ
มี
ทีนี้ต้องถ่ายรูปนี้หน่อยที่เวเนโต้มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ เกมปาลูกโป่งค่ะ เกมยิงปืน ปากระป๋อง ยิงธนูนะคะ แล้วก็ปั่นจักรยานน้ำค่ะ ไปค่ะเขาชี้ไปทางนี้ ถ้าใครจะเล่นเกมต่างๆเหล่านี้นะคะก็ไปทางนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็ดูปลาปลาคาร์ฟนะคะ
ใช่
มีน้องหงส์นะคะ หงส์ขาวคู่หนึ่งแล้วก็ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟอีกเยอะแยะเลยค่ะ นู่นคุณพ่อไปนู่นแล้ว ตรงนี้เป็น <coughs> ยิงธนู
ปาลูกโป่ง
ตรงนี้เป็นเกมยิงธนูนะคะ
ปาลูกโป่ง
แล้วปาลูกโป่งเหรอ เออใช่
สนใจปลาโป่งไหมคะ
อยากจะขอบคุณค่ะ โป่งอันนี้อ่ะ อันนี้ยิงปืนค่ะ
อันนั้นมันเป็นเกมยิงปืนปลากระป๋องและกวาดรถถัง
ค่ะ ปลากระป๋อง ปลากระป๋องนะไม่ใช่ปลากระป๋อง ไปนี่ไหม ไปขึ้นไปไหน นี่เป็นเรือปั่น เรือ โอ้สวยมาก ค่ะสวยมาก มีน้องหงส์ขาวด้วยโอ้สวยงาม
ตอนนี้เรากำลังให้อาหารปลาคาร์ฟค่ะ เดี๋ยวน้องปลาคาร์ฟก็จะว่ายมาหาเรานะคะ กำลังมาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เริ่มมาเริ่มมาแล้วนะคะ
มาเป็นสายเลย
ปลาคาร์ฟที่นี่เยอะมากๆเลยค่ะ
มาแล้วค่ะค่ะ
สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะเวลาเขามารวมตัวกันเยอะๆค่ะ
โอ้
สีสันสดสวยสดใสสวยงามเลยค่ะ
สวย สวยมาก มาเยอะแยะเลย โอมจงมา โอมจงมาจงมา เรามีมนต์เรียกปลามาหมดแล้ว เป็ดด้วย
หลังจากที่เราได้ชมความสวยงามของปลาคาร์ฟนะคะ ด้วยความเพลิดเพลินเลยค่ะ เราก็กำลังจะไปสถานีต่อไปกันค่ะ ส่วนเจ้าปลาคาร์ฟนะคะ ก็ว่ายวนไปวนมานะคะ เพื่อจะหาอาหารของคนที่มาให้ใหม่อีกค่ะ ก็ยังรวมกลุ่มกันอยู่นะคะ ดูปลาคาร์ฟก็คุ้มแล้วค่ะ เพลิดเพลินมากเลยนะคะ กับลมพัดเย็นๆในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เนี่ยค่ะ หลังจากให้อาหารปลาคาร์ฟแล้วเราก็เดินชมวิวอยู่ตรงนี้ก่อนค่ะ นะคะ มีเรือปั่นถีบให้เช่าด้วยค่ะ มีนกหงส์นะคะ หงส์ขาวหลายคู่เหมือนกันนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็เป็นกรงเป็ดค่ะ เป็ดคอนดักนะคะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวลงมาเที่ยวกันหลายกลุ่มเลยนะคะ ส่วนใหญ่เป็นครอบครัวค่ะ มีทั้งผู้สูงอายุ
เก็บแบบ
มีทั้งเด็กๆมาได้หมดเลยค่ะที่นี่
เป็ดตัวแยก ทีก็สามตัว ก็มีเขียวสองขาวหนึ่ง
อ๋อ
ตรงนี้เหมือนกัน
แล้วตัวผู้กับตัวเมีย
เขียวสองขาวหนึ่งตลอดเลยตรงนี้เหมือนไอ้ฝั่งนี้ก็มาเหมือนกันเขียวสองขาวหนึ่งแย่งกินกัน
ไหน ก็มีแค่ตรงนี้เนี่ย เออร้านอาหารเขาเปิดแล้วเหรอ
เออคาเฟ่
เนี่ยเหรอ
เรามากินน้ำ นี่ที่เล่นชาลอต
ไหน เดี๋ยวดูเต่า ไปเวเนโตอิตาลีด้วยเนี่ย
เต่า
และนี่ก็คือ เจ้าเต่ายักษ์ซูคาด้าค่ะ ค่อยๆคลานมาอย่างช้าๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเด็กๆชอบกันมากเลยค่ะ มาเฝ้ากันอยู่หลายคนเลยนะคะ ดูเจ้าน้องเต่านะคะ หลายตัวเลยค่ะ ตัวใหญ่มากเลย มีคนกำลังจะลงไปเล่นกับน้องเต่าด้วยนะคะ ลงไปถ่ายรูปค่ะ ไม่ได้ลงไปเล่นลงไปถ่ายรูป
Rabbit Farm ฟาร์มกระต่ายค่ะ ไปชมกันค่ะ
ตรงนี้เป็นฟาร์มกระต่ายค่ะ
เนี่ยน้องกระต่ายดำนอนหลับ อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
กระต่ายน้อยน่ารัก หลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ มีทั้งสีน้ำตาล สีขาว แล้วก็สีดำเลยนะคะ เด็กๆลงไปเล่นกันหลายคนเลยค่ะ เด็กเล็กๆชอบมากเลยนะคะ กับน้องกระต่ายเนี่ย นี่นะคะกำลังโดดโลดเต้นกันใหญ่เลยค่ะ
ไอตัวไอตัวนี้มันแกล้งตลอด
น้องๆเด็กๆหลายๆคนนะคะ ก็ยังสนุกสนานและเพลิดเพลินกับการเล่นกับน้องกระต่ายกันค่ะ ลงไปอยู่ในนั้นเสียงหัวเราะกันค่ะ เราก็พลอยพลอยมีความสุขไปด้วยค่ะ เห็นเด็กๆเขามีความสุขนะคะ พ่อแม่ก็ลงไปด้วยค่ะ ลงไปอยู่ดูแลลูกๆหลานๆของตัวเองนะคะ น้องกระต่ายเข้าไปแอบอยู่ในช่องนู้นนะคะ ดูนะคะ เขาก็ทำมุมต่างๆให้น้องกระต่ายได้อยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมโค้งๆ หรือใต้ต้นไม้
น้องกระต่ายแอบอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง นอนอยู่ซอกหินเลยค่ะ
หลังจากที่เราชมน้องกระต่ายกันอย่างอิ่มไปแล้วนะคะ เราก็จะไปดูสัตว์ตัวต่อไปเลยค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันนะคะ เดินไปด้านนี้อีกหน่อยเดียวค่ะ มองเห็นไกลๆเลยค่ะ นั่งมองเราอยู่นะคะ ไม่มาไม่ได้แล้วค่ะ น้องกวางค่ะ น้องกวางซิก้านะคะ น้องกวางเขาสวยงามมากเลยค่ะ ตัวเขาก็ลายเป็นจุดๆนะคะ นี่เลยค่ะ อยู่รวมกลุ่มให้เราชมเชยเลยค่ะ น้องกวางซิก้านะคะ อยู่บนลานกว้างๆเลยค่ะ ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ โล่งๆแบบนี้เลยค่ะ มีต้นไม้ต้นสูงๆนะคะ เขาก็พยายามจัดธรรมชาติให้เหมาะกับสัตว์แต่ละชนิดค่ะ เดี๋ยวขอหยุดพักเติมพลังกันก่อนค่ะ มีร้านขายเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีทั้งคาเฟ่ขายอาหารด้วยค่ะ เราก็มาซื้อเครื่องดื่มไปนั่งพักผ่อนกันก่อนค่ะ ตอนนี้ลูกๆก็กำลังมาซื้อไอศกรีมให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ซื้อไอศกรีม soft serve นะคะ เดี๋ยวเราก็มาขอพักผ่อนสักเดี๋ยวนึงค่ะ
น้องฟัง
เพื่อจะกินไอศกรีมนะคะ นั่งพักสักประเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะไปดูต่อค่ะ
ดีนะมีสวนสัตว์ด้วย
ไอศกรีมก็ก็อร่อยนะคะ
ไม่มามัน
ขอเป็นเด็กสักวันนึงค่ะวันนี้
ชนแก้ว
พอแล้ว เมื่อยหมดแล้ว มันต้องมากิน
ชนแก้ว
ทำอย่างกับเด็ก
ชนโคน บอกเมื่อยแล้วจะได้กิน
เมื่อยแล้ว
พักเหนื่อยแล้วเราก็ไปกันต่อค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งสุดท้ายแล้วมั้งคะ เราไปชมนกค่ะ เป็นนกซันคอนัวนะคะ มีพี่เลี้ยงนกคอยแนะนำเราค่ะ ว่าให้เราให้อาหารแล้วนกจะมาเกาะที่แขนเรานะคะ เราก็ลองทำตามดูค่ะ ทีแรกเรากลัวนะคะ แต่พี่เลี้ยงนกบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ นกเขาไม่จิกเราหรอกค่ะ เราก็เลยลองค่ะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวอาหารไว้ที่มือค่ะ ตอนนี้เราลองมือเปล่าก่อนนะคะ นกเขาไม่มาค่ะ เรียกยังไงเขาก็ไม่มานะคะ ต้องมีอาหารก่อนค่ะ พี่เลี้ยงก็เอาอาหารมาให้เราค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ไว้บนมือนะคะ แล้วก็ชูขึ้นไปค่ะ ชูไว้ค่ะ ชูสูงๆ และนี่เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะคะ ที่ได้จากสวนสัตว์เวเนโต้นี่ค่ะ นอกจากชมสัตว์แล้วนะคะ ที่เวเนโต้สวนผึ้งนี่นะคะ เขายังมีที่ถ่ายรูปที่เรียกว่า โฟร์ ดี Art Gallery ด้วยค่ะ เราจะได้ภาพสวยๆกลับไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ช่อง Patoomrat Story เอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดในการชมคลิปดีๆต่อไปค่ะ และเราก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาให้ชมกันอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ